Monster Paradise ตอนที่ 87 การเลือกทักษะชีวิต วันต่อมายานคริสตัลปีศาจก็มาถึงเมืองปาฉีในตอนบ่าย หลังจากที่ลงจากยาน หลินฮวงก็ไปที่สมาคมนักล่าพร้อมกับซากศพที่เขามีเพื่อแลกเป็นเครดิต เขาได้เงินมาทั้งสิ้น 500 ล้านเครดิตจากมอนสเตอร์ระดับทองแดง 1,300 ตัว ซากเหล่านี้มีตั้งแต่ระดับทองแดงขั้นที่ 1 ถึง 3 หลินฮวงไม่ได้อยู่ที่เมืองปาฉีนานนัก และออกเมืองไปทางประตูทิศใต้ เมื่อเขาแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้น เขาอัญเชิญอินทรีของเขาออกมาและบินไปทางเมืองวูหลิน ในที่สุดหลินฮวงก็มาถึงเมืองวูหลินประมาณบ่ายสองครึ่ง เมื่อมาถึงถนน 101 หลินฮวงก็เห็นบ้านเขา เขาสแกนแหวนหัวใจจักรพรรดิก่อนที่จะเข้าไป รองเท้าของหลินซินไม่อยู่ ซึ่งหมายความว่าเธออยู่ที่โรงเรียน หลินฮวงสวมรองเท้าแตะและเดินไปในบ้าน เขาตระหนักว่าบ้านนี้ค่อนข้างสะอาด ซึ่งหมายความว่าหลินซินได้ทำความสะอาดเป็นประจำ เขาหยิบขวดน้ำผลไม้สีเขียวออกจากตู้เย็น และนั่งพักบนโซฟาห้องนั่งเล่น เขายุ่งมากในช่วง 20 วันที่ผ่านมา เขาไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพอในช่วง 10 วันที่ผ่านมา ขณะที่เขากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการประเมินนักล่าสำรอง หลังจากกลับบ้านมาประมาณ 3 วัน เขาก็ไปเขตป่าระดับ 4 ป่าลืมเลือนเพื่อเลื่อนเป็นระดับเหล็ก นอกจากนี้เขายังใช้เวลา 6 วันครึ่งที่หุบเขาหน้าบึ้งเพื่อขัดเกลาพลังชีวิตเขา เขาออกไปและกลับบ้านมาราวกับเครื่องจักร ตอนนี้เขาได้กลับมายังบ้านแล้ว เขาตัดสินใจที่จะหยุดพักผ่อนก่อนที่จะเลื่อนเป็นระดับทองแดง พลังชีวิตเขาในกรงล้อชีวิตเหล็กได้เอ่อล้น และมันยังไม่เสถียรดี ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะเลื่อนเป็นระดับทองแดง หลังจากที่มันเสถียรแล้ว การเลื่อนขั้นขณะที่พลังชีวิตในร่างไม่เสถียรจะก่อให้เกิดการรั่วไหลของพลังชีวิต แม้ว่าการรั่วไหลจะเล็กน้อย มันก็สามารถทำให้การเลื่อนขั้นล้มเหลวได้ และจะทำให้พลังชีวิตลดลงอย่างมาก สำหรับกรณีที่เลวร้าย มันสามารถก่อให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงจนถึงตายได้ แน่นอน มันต้องมีวิธีลดระยะเวลาการปรับตัวของพลังชีวิต มันสามารถทำได้โดยการฝึกทักษะชีวิต ทักษะชีวิตระดับสูงจะช่วยให้พลังชีวิตเสถียรเร็วขึ้น ดูเหมือนว่าตอนนี้มันเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเลือกทักษะชีวิต เขาวางน้ำผลไม้ลงบนโต๊ะชา และมองหาข้อมูลเกี่ยวกับทักษะชีวิต มีทักษะชีวิตเพียง 3 ประเภทในตลาดที่อยู่ในระดับต่ำ กลางและสูง ทักษะชีวิตระดับต่ำมีราคาแพงมาก มันมีราคาอย่างน้อยหลายล้านเครดิต ราคาของทักษะชีวิตระดับกลางอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านเครดิต และแพงกว่านั้น ทักษะชีวิตระดับสูงจะมีราคาประมาณ 300-500 ล้านเครดิต หากทักษะชีวิตมีความข้องเกี่ยวกับธาตุ ราคาของมันจะสูงกว่าปกติประมาณ 10 เท่า มีข่าวข่าวหนึ่งที่เคยได้ยินเกี่ยวกับโรงประมูลแห่งหนึ่งในเว็บ มันคือทักษะชีวิตระดับสูง วิชาน้ำแข็ง คนที่ไม่ประสงค์จะเผยนาม ได้ซื้อมันในราคา 800 ล้านเครดิต ตามรายงานข่าว ทักษะชีวิตที่ถูกอธิบายว่าเป็นทักษะชีวิตระดับสูงนั้น จะมีพลังของธาตุน้ำแข็ง เมื่อฝึกพลังชีวิตเข้ากับทักษะชีวิตประเภทนี้ มันจะช่วยให้คนคนนั้นสามารถใช้พลังธาตุได้ด้วยพลังชีวิต เมื่อมันถึงระดับหนึ่ง พลังชีวิตของคนคนนั้นจะมีคุณสมบัติของน้ำแข็ง พลังชีวิตจะเปลี่ยนศัตรูให้เป็นน้ำแข็ง คำอธิบายนี้ทำให้หลินฮวงนึกถึงเสวียหลู แต่ทว่าเขามั่นใจว่าแม้กระทั่งผู้ที่ฝึกฝนวิชาน้ำแข็งนี้จนถึงจุดสูงสุดแล้ว มันก็ยังไม่อาจเทียบได้กับเสวียหลู ทักษะชีวิตที่เหนือกว่าทักษะชีวิตระดับสูง จะถือเป็นทักษะชีวิตขั้นสูงสุด ทักษะชีวิตระดับนี้จะไม่มีขายในตลาด มันคือทักษะที่มีเพียงแค่คนของราชวงศ์เท่านั้นที่แข่งแย่งกันได้ หลินฮวงไม่มีเงื่อนงำอะไรเกี่ยวกับราคาของมัน มันควรจะมีราคาอย่างน้อย10 เท่าของทักษะชีวิตระดับสูงหรือมากกว่านั้น หลินฮวงไม่พบทักษะชีวิตที่เหมาะสม แม้ว่าจะค้นหามานานกว่า1 ชั่วโมง หลินฮวงลังเลอยู่สักพักและโทรหายีเซินเนื่องจากเขาจะเป็นคนแนะนำได้ดี การแจ้งเตือนเกิดขึ้นอยู่2 ครั้ง และก็ปรากฏภาพของยีเซินขึ้น ไงพวก นายกำลังโทรผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ว่านายควรจะโทรหาน้องสาวฉัน ยีเซินสวมเสื้อคลุมสีขาว และดูเหมือนว่าเขาจะเพิ่งตื่น ผมคิดว่ามันมีบางสิ่งที่ทำให้คุณดูดีขึ้นนะ ใช่ ฉันชอบมัน ฉันไม่รู้ว่านายจะเป็นคนที่ประจบได้เก่ง ยีเซินดูพอใจและกล่าว นายสามารถถามฉันได้ทุกเรื่อง ผมอยากรู้ว่าผมควรจะเลือกทักษะชีวิตไหน และคุณคือคนที่แนะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีที่สุด หลินฮวงอ้อนวอน ฉันลืมไปเลยว่านายอยู่ระดับเหล็กแล้ว นายได้ฆ่าปีศาจหกแขนหรือ monster ตัวอื่น ยีเซินถาม มันคือปีศาจหกแขน หลินฮวงตอบกลับ ในความเป็นจริง monster ที่หลินฮวงได้ฆ่าไปคือปีศาจหกแขนกลายพันธุ์ต่างหาก ฉันไม่รู้ว่านายจัดการกับมันได้ยังไง นายค่อนข้างจะมีฝีมือ ยีเซินส่งเสียงประหลาดใจ กลับไปที่หัวเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะเลือกทักษะชีวิต ก่อนอื่น นายต้องทดสอบพลังชีวิตในร่างกายนาย เพื่อตรวจสอบว่านายถนัดธาตุไหน จากนั้นก็เลือกทักษะชีวิตที่เหมาะกับธาตุของพลังชีวิตนาย อย่างไรก็ตาม คนส่วนมากมีพลังชีวิตที่ไร้ธาตุ และจะได้รับมันในภายหลังโดยการฝึกฝนทักษะชีวิต ในบางกรณี การเลือกทักษะชีวิตด้วยธาตุที่คล้ายคลึงจะทำให้เป็นประโยชน์ นายต้องอ่านข่าวเกี่ยวกับทักษะชีวิตวิชาน้ำแข็งเมื่อวานนี้ ยกตัวอย่าง คนทั้งคู่ได้ฝึกฝนวิชาน้ำแข็ง หากหนึ่งเกิดมาพร้อมกับพลังชีวิตไร้ธาตุ ความเร็วในการร่ายวิชาน้ำแข็งจะเป็นรอง เช่นเดียวกับความเร็วในการสะสมพลังชีวิต และพลังของวิชาน้ำแข็งเองก็จะเป็นรองเช่นกัน อย่างไรก็ตาม หากอีกคนเกิดมาพร้อมกับพลังชีวิตที่เต็มไปด้วยธาตุน้ำแข็งที่ยอมให้มันประสานกับวิชาน้ำแข็ง ความเร็วการร่ายจะเพิ่มขึ้นเป็น3 เท่าหรือมากกว่านั้น เช่นเดียวกับการสะสมพลังชีวิตและการใช้งาน ดังนั้นธาตุที่เข้ากันได้และทักษะชีวิตจึงมีความสำคัญอย่างมาก หากพลังชีวิตของนายไม่มีธาตุใดๆ ฉันขอแนะนำให้นายเลือกวิชาโจมตีพายุหะ อย่าคิดว่ามันเป็นเพียงทักษะชีวิตระดับสูง หากนายสามารถไปถึงระดับ6ได้ พลังของมันจะเทียบได้กับทักษะชีวิตสูงสุด ยีเซินอธิบายอย่างละเอียด วิชาโจมตีพายุหะนี้มีราคาเท่าไหร่ ทำไมนายจึงถามราคา ไม่ใช่ว่ามันมีวิชาโจมตีพยุหะ ในคริสตัลฝึกฝนที่นายได้รับรางวัลก่อนหน้า นายยังไม่ได้รับพัสดุ ยีเซินถามอย่างอยากรู้ พัสดุอะไรที่คุณหมายถึง หลินฮวงถามอย่างสงสัย มันคือรางวัลสำหรับเหตุการณ์มอนเตอร์บุกที่สมาคมนักล่า และรัฐบาลมอบให้นาย มันคือรางวัลสำหรับทุกคนที่อยู่ที่นั่น เย่อยู่และฉันจงใจรายงานว่านายคือผู้ที่ช่วยเหลือมากที่สุดในเหตุการณ์นั้น ผู้นำได้ยินมาว่านายกำลังเป็นระดับเหล็ก และให้รางวัลนายเป็นคริสตัลฝึกฝนวิชาโจมตีพยุหะ ยีเซินอธิบายอย่างอดทน มันถูกส่งไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และฉันเพิ่งจะได้รับของฉันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันจะถามให้นายหากนายยังไม่ได้รับมัน ไม่เป็นไร ผมจะถามน้องสาวผมเกี่ยวกับมันเอง เพราะผมเพิ่งจะมาถึงบ้านในวันนี้ เธออาจจะเก็บมันเอาไว้ หากเธอไม่ได้รับ ผมจะตรวจสอบตำแหน่งของพัสดุโดยใช้ฐานข้อมูลการจัดส่ง หลินฮวงตอบกลับและเพิ่มคำพูดอีก โอ้ใช่ คุณได้กล่าวถึงธาตุโดยกำเนิดของพลังชีวิต แล้วผมจะตรวจสอบมันได้ยังไง นายเป็นนักล่าสำรองแล้ว มันสามารถทดสอบได้ฟรีที่สมาคมนักล่าเมืองใดก็ได้ หรือนายสามารถซื้อเครื่องทดสอบได้จากเน็ต มันใช้งานง่ายและถูก มันมีราคาเพียง 10,000 เครดิต อย่างไรก็ตาม ฉันแนะนำให้นายไปทดสอบที่สมาคมนักล่า เพราะนายจะได้รับรายละเอียดหลังจากที่นายทดสอบมัน ในเวลาเดียวกัน ธาตุของนายจะถูกอัปเดตลงฐานข้อมูลเช่นกัน เนื่องจากนายอยู่ระดับเหล็กแล้ว นายอาจจะต้องอัปเดตข้อมูลส่วนตัวของนาย ยีเซินแนะนำ เอาละผมจะเจียดเวลาไปทดสอบธาตุของพลังชีวิตผม และจากนั้นก็จะตัดสินใจว่าผมควรเลือกวิชาโจมตีพยุหะไหม ผมจะโทรหาคุณอีกครั้งหากมีปัญหาอื่น หลินฮวงวางสายและซื้อเครื่องทดสอบพลังชีวิตจากเน็ตทันที เพราะเขาไม่ต้องการไปอัปเดตความสามารถของเขาที่สมาคมนักล่า เขาเพิ่งจะเลื่อนเป็นระดับเหล็กขั้นที่ 3 โดยปราศจากทักษะชีวิตใดๆ มันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาหากมีคนอื่นรู้เรื่องนี้ หลังจากที่สั่งซื้อ หลินซินก็กลับมาจากโรงเรียน เธอมีความสุขมากเมื่อเห็นหลินฮวงขณะที่เข้าบ้านมา พี่กลับมาเมื่อไหร่ พี่มาถึงตอนประมาณ บ่ายสองครึ่ง หลินฮวงปิดหน้าข่าวสาร ยืนขึ้นและเดินไปทางครัว เย็นนี้น้องอยากกินอะไรล่ะ พี่ซื้อมาเฉพาะจานที่อร่อยที่สุดเลยนะ มาสิ มาดูและเลือกที่น้องชอบ หลินซินใส่รองเท้าแตะและเห็นกล่องอาหารนับสิบกล่องเมื่อเธอเข้ามาในครัว นั่นคืออะไร เธอชี้ไปที่กล่องหนึ่งและถาม มันคืองูทอด ส่วนประกอบหลักของมันคือเนื้องูที่ตัดเป็นชิ้นๆ นำไปทอด และปรุงจนมีรสจัดจ้าน แล้วนั่นล่ะ เธอชี้ไปที่อีกกล่องและถาม มันคือทาโกยากิ ส่วนผสมหลักของมันคือหนวดปลาหมึกกับเครื่องปรุงรส มันถูกอบและไม่ได้ทอด แล้วนี่ล่ะ วิญญาณกระซิบ มันคือลิ้นของวิญญาณกระซิบที่หั่นเป็นชิ้นบางก่อนที่จะนำมาทอด หลังจากที่ถามเกี่ยวกับส่วนผสมของแต่ละจาน เธอก็เลือกของโปรดมา3อย่าง หลินฮวงหุงข้าวและอุ่นกับข้าวสำหรับมื้อเย็น หลังจากมื้อเย็น หลินฮวงก็ถาม ซินเอ๋อ น้องได้รับพัสดุเมื่อเร็วๆนี้ไหม ใช่ มี3กล่อง 1กล่องมาจากสมาคมนักล่า ขณะที่อีกกล่องคือแหวนเกมเจ้าแห่งปืน หนูได้แกะมันแล้ว กล่องที่3เพิ่งถูกส่งมาเมื่อวาน และผู้ส่งคือผู้หญิง เธอชื่อเล้ง แล้วพัสดุอยู่ไหน หลินฮวงรู้สึกตื่นเต้นที่ได้ยินชื่อเธอ แหวนเกมอยู่ในห้องหนู หนูได้ลองเล่นมันอยู่หลายวัน หนูไม่ได้แกะอีก2กล่อง มันอยู่บนตู้ข้างเตียงพี่ โอ้ งั้นพี่จะไปดูมัน หลินฮวงรีบไปที่ห้องเขาในทันที Monster Paradise ตอนที่ 88 ตกบ่อทอง หลินฮวงหยิบกล่องพัสดุ2อันออกจากตู้ข้างเตียง กล่องพัสดุที่เล้งเยี่ยซินส่งมาให้เขาถูกบรรจุมาอย่างดี มีแหวนอยู่ภายในกล่องพัสดุ มันไม่ใช่สิ่งเดียวที่หลี่เอี้ยนซิงมี มีโน้ตเล็กๆที่มีกลิ่นหอมอยู่ภายในกล่องพัสดุ และมีตัวเลข8ตัวเขียนไว้ มันอาจเป็นรหัสผ่านที่เล้งเยี่ยซินให้เขาใช้ปลดล็อกมัน หลินฮวงป้อนรหัสผ่านตามหมายเลขในโน้ตเล็กๆ ในหน้าเข้าสู่ระบบ เมื่อยืนยันรหัสผ่านเรียบร้อย เขาก็จำเป็นต้องยืนยันตัวตนของเขา หลินฮวงคิดว่าเล้งเยี่ยซินตั้งใจจะใช้วิธีนี้ เพื่อในกรณีที่กล่องพัสดุถูกขโมย หรือสูญหาย หลินฮวงสแกนแหวนหัวใจจักรพรรดิและยืนยันตัวตนของเขา ตัวตนของหลินฮวงถูกเชื่อมโดยอัตโนมัติกับระบบ และแหวนที่เธอส่งมาให้เขาก็กลายเป็นแหวนส่วนตัวของเขา เขาตรวจสอบข้อมูลภายในแหวนของหลี่เอี้ยนซิงในทันที แหวนมีขนาดความจุที่ใหญ่มากถึง 100,000 ลูกบาศก์เมตร ถ้าเขาจะขยายขีดจำกัดในการจัดเก็บของแหวนหัวใจจักรพรรดิให้ได้ในระดับนี้ เขาจะต้องใช้เงินถึง 100 ล้านเครดิต แหวนหัวใจจักรพรรดิที่หลินฮวงสวมอยู่ตอนนี้ จัดเก็บได้เพียง 20,000 ลูกบาศก์เมตรเท่านั้น ถึงอย่างนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ามีเพียงไม่กี่อย่างที่ถูกเก็บไว้ภายในนั้น มีคริสตัลชีวิตสมบูรณ์หลายร้อยชิ้น และมีคริสตัลชีวิตหลายพันชิ้น และยังมีแหวนอาวุธหลายร้อยวงภายในแหวนเก็บของ และของกลุ่มสุดท้ายในแหวนก็ทำให้หลินฮวงหายใจถี่ขึ้น เนื่องจากแหวนอาวุธนี้ถูกเก็บไว้แยกต่างหากภายในแหวนเก็บของ มีดาบสีดำที่หลินฮวงเคยเห็นหลี่เอี้ยนซิงใช้มาก่อน มันคือสมบัติโบราณ นอกเหนือจากดาบก็มีเกราะเงินและรองเท้าหนังสีดำ หลินฮวงไม่สามารถใช้งานของโบราณทั้ง3อย่างนี้ได้ด้วยพลังชีวิตของเขาในปัจจุบัน และไม่สามารถเก็บไว้ในร่างกายได้เช่นกัน แต่เขาสามารถใช้ดาบเล่มนี้เพื่อฆ่ามอนสเตอร์ได้ในอนาคต แม้ว่าเขาจะไม่สามารถใช้มันได้อย่างเต็มศักยภาพด้วยพลังชีวิตของเขาก็ตาม ความแหลมคมเพียงอย่างเดียวก็พอแล้ว การ์ดสีทองถูกวางไว้ไม่ไกลจากของโบราณทั้ง3มันเป็นการ์ดเก็บเครดิต หลินฮวงมองไปที่การ์ดและรู้ทันทีว่ามันคืออะไร การ์ดเก็บเครดิตยังไม่ได้เชื่อมต่อ คุณต้องการจะเชื่อมต่อหรือไม่ มีหน้าเพจแสดงขึ้นมาจากแหวนหัวใจจักรพรรดิในทันที เชื่อมต่อมัน หลังจากนั้นไม่นาน แหวนหัวใจจักรพรรดิก็ปล่อยลำแสงส่องลงบนการ์ดทอง การสแกนข้อมูลการ์ดเสร็จสมบูรณ์กำลังเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์ คุณต้องการที่จะประสานรวมการ์ดเข้ากับบัญชีส่วนบุคคลของคุณหรือไม่ หลังจากการประสานรวม บัญชีเครดิตของคุณจะได้รับการอัปเกรดเป็นบัญชี VIP และคุณจะมีสิทธิ์ได้รับส่วนลดในสินค้าบางอย่าง ผสานรวมมันเลย หลินฮวงพยักหน้า เขาเชื่อถือของจากเล้งเยี่ยซิน การผสานรวมเสร็จสิ้น บัญชีส่วนบุคคลของคุณได้รับการอัปเกรดเป็นบัญชี VIP แล้ว ยอดเงินในบัญชีของคุณอยู่ที่ 38,155 พันล้านเครดิต 38,155 พันล้าน ดวงตาของหลินฮวงโตขึ้น เขาสามารถแลกเงินได้เพียง 1,000 ล้านเครดิต หลังจากที่สะสมซากศพมาหลายวัน หลินฮวงตกใจเมื่อเห็นยอดเงินของหลี่เอี้ยนซิง หลินฮวงคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้ง ทั้งพันล้านเครดิต และของโบราณทั้ง3ชิ้นล้วนไม่มีความหมายอะไรกับเขา พลังของตระกูลเล้งน่ากลัวมากแค่ไหนกัน ตระกูลเล้งรู้แน่ว่าเล้งเยี่ยซินมีแหวนของหลี่เอี้ยนซิงอยู่กับเธอ มิฉะนั้นพวกเขาจะไม่เจรจากับตระกูลหลี่เพื่อปลดล็อกแหวนหัวใจจักรพรรดิ มันเป็นไปไม่ได้ที่ตระกูลเล้งจะไม่ทราบว่าเธอได้มอบของทั้งหมดในแหวนของหลี่เอี้ยนซิงให้กับเขา เนื่องจากตระกูลเล้งเห็นพ้องด้วยที่จะมอบสมบัติเหล่านี้ให้ นั่นอาจหมายถึงมันไร้ค่ากับตระกูลเล้ง หรืออาจเป็นสัญญาณในการขอโทษ หลังจากผสานรวมการ์ดทองเก็บเครดิตและแหวนหัวใจจักรพรรดิแล้ว มันก็กลายเป็นผงและสลายตัวไป เขาไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร เขาเก็บการ์ดเก็บเครดิตและสวมแหวนเก็บของไว้ที่นิ้วก้อยด้านซ้ายมือของเขา จากนั้นเขาก็ไปดูที่กล่องพัสดุที่2 กล่องพัสดุที่2ถูกส่งมาโดยสมาคมนักล่า ด้านในมีหินสีดำขนาดเท่ากำปั้น มันมีชิปคริสตัลขนาดเท่าหัวแม่มือ และเหรียญตาสีทองแดงขนาดเท่าครึ่งฝ่ามือเขา หลินฮวงรู้ว่าเหรียญตาทองแดงเป็นของที่อนุญาตให้พวกเขาสามารถเข้าถึงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับนักล่าระดับทองแดงได้ เมื่อมันถูกนำออกมาจะมีการดำเนินการโดยสมาคมนักล่า เมื่อหลินฮวงได้รับ เขาก็รู้ว่าเขาได้รับการอัปเกรดเป็นนักล่าระดับทองแดงในสมาคมนักล่า มันเป็นระดับของนักล่าทั่วไป และเขาไม่ได้เป็นแค่นักล่าสำรองเท่านั้น เขาสามารถเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดที่นักล่าระดับทองแดงเข้าถึงได้ อย่างไรก็ตาม การอัปเกรดนี้ไม่ได้หมายความว่าหลินฮวงได้กลายเป็นนักล่าระดับทองแดงที่แท้จริง ภารกิจที่นักล่าระดับทองแดงคนอื่นได้รับ เขาสามารถเห็นแค่เพียงข้อมูล และไม่สามารถรับภารกิจได้ และเขายังไม่สามารถได้รับประโยชน์ที่นักล่าระดับทองแดงได้รับกัน นอกเหนือจากเหรียญทองแดง หินสีดำน่าจะเป็นคริสตัลฝึกฝนสำหรับวิชาโจมตีพายุหะ หลินฮวงไม่แน่ใจเกี่ยวกับธาตุพื้นฐานของพลังชีวิตเขา ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าฝึกฝนมัน จากนั้นเขาก็มองไปที่ชิปคริสตัลขนาดเท่าหัวแม่มือ เขารู้แค่เพียงว่ามันเป็นชิปข้อความที่ใช้กับแหวนหัวใจจักรพรรดิ เขาสแกนมันด้วยแหวนหัวใจจักรพรรดิ และภาพก็ถูกฉายไปยังห้องของหลินฮวง มีชายวัยกลางคนที่ร่างกำยำกำลังฝึกซ้อมชุดของเทคนิคในภาพ มันแผ่รังสีมรณะออกมา หลินฮวงสังเกตว่าการโจมตีแต่ละครั้งนั้นมันรุนแรงมาก ดูเหมือนจะเป็นเทคนิคทางการทหาร มันใช้เวลาฝึกฝนเทคนิคนี้ประมาณ 20 นาที ในภาพที่แสดงออกชายวัยกลางคนเริ่มพูด ชื่อของเทคนิคการต่อสู้ระยะประชิดนี้เรียกว่าโจมตีจุดตาย และมันสามารถใช้กับวิชาโจมตีพยุหะได้ จนกว่ามันจะถึงระดับทอง เทคนิคการต่อสู้นี้ค่อนข้างดี จริงๆ แล้วโดยไม่ต้องฟังคำอธิบายของชายคนนี้ หลินฮวงก็รู้ว่าเทคนิคนี้เป็นการต่อสู้ที่หายาก ด้วยความช่วยเหลือจากการฉายภาพการสอนเขาจะสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญเทคนิคนี้ และเก็บสะสมการ์ดที่จำเป็นได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเชี่ยวชาญเทคนิคของดาบ แต่มันก็เยี่ยมมากถ้าเขาสามารถเชี่ยวชาญทักษะการต่อสู้นี้ได้ เขาเก็บของทั้งหมดไว้ในช่องเก็บของ หลินฮวงลุกขึ้นและเดินไปที่ห้องของหลินซินชั้นที่3ซินเอ๋อ น้องให้พี่ยืมแหวนเกมเจ้าแห่งปืนหน่อยได้ไหม พี่ต้องการประเมินระดับทักษะของพี่ในปัจจุบัน